ทรงจะแบดๆหน่อยนะเพื่อนๆเนาะช่วง วัน เดือนปีนี้เนี่ย รู้สึก แย่พอสมควรเพื่อนๆวันนี้เอา ไม่รู้เอาทุกข์หรือไม่รู้เอาสุขหรือไม่รู้เอาความรู้มาฝากเพื่อนๆนะ นี่เพื่อนๆใครที่ มองทรงข้าวตัวเองแล้วยิ้มเหงือกแห้งเลยนะว่าโอ้ยข้าวไม่เป็นอะไรหรอกข้าวทรงมาดีนู่นนี่นั่นน่ะนะดูเพื่อนๆวันนี้พามาเล่นภาคปฏิบัติเลย ที่แปลงนาเลยนะเพื่อนๆนะดูข้าวเนี่ยเวลาใส่ปุ๋ยไปแล้วนะเนี่ยทรงมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยภาพรวมนะดูนะดูนะดูก่อนนะ เห็นไหมใบมัน จะโดโดเพื่อนๆนี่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 แกดูมือฉันนะ มันจะโดเห็นไหมแล้วมันจะมีอีกชั้นนึงอ่ะที่มันต่ำๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ที่ต่ำๆอาการนี้มันยังไม่เป็นหลอดหอมเดี๋ยวมันต้องรอระยะเวลาอีกสักระยะนึง แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆปรากฏหลอดหอมขึ้นมา เนี่ยเพื่อนๆผมถึงบอกไงวันที่ผมขับรถผ่าน เนี่ยที่ผมมาเก็บเครื่องอ่ะผมเห็นมันบินหึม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 แบบน่าดูเลย แล้ว ผมบอกเพื่อนๆไว้ใช่ไหมว่าเดี๋ยวคอยดูนะอีกประมาณสัปดาห์นึงอ่ะเดี๋ยวจะเกิดปัญหาขึ้น กับต้นข้าวเนี่ยเพื่อนๆเห็นแล้วนี่ครับอันนี้ไม่ใช่แปลงนาผมนะเราไม่รู้ว่าถ้าเกิดเจ้าของนาเขารู้เขาจะตามมาด่าผมหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยที่นี้ผมไม่ได้ประจานไม่ได้อะไรนะผมเพียงแค่ว่าจะเอาจุดผิดพลาดที่บางทีบางคนบางชีวิตที่ทำนามาจนหัวงอกหัวดำเนี่ยยังสังเกตต้นข้าวตัวเองไม่เป็นนะว่าบัวเนี่ยมันเป็นยังไงวันนี้ก็อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าวิธีไปสังเกตนาเวลาคุณใส่ปุ๋ยทรงข้าวเนี่ยมันเขียวปัดเนี่ยเสมอกันปิ๊บอย่างนี้นะเพื่อนๆนะแล้วไปสังเกตอ่ะดูว่าใบข้าวเนี่ยมันมี2ชั้นดูนะดูนะเนอะแกดูนะแกดูตามฉันนะนี่ไอ้ชั้นเนี่ยมันคืออีกหนึ่งชั้นเห็นไหมเนี่ยใบเนี่ยมันจะอยู่ระดับล่างเลย เนี่ยแล้วก็เนี่ยใบที่โดโดขึ้นมาพวกเนี่ยนี่คือทรงข้าวที่มันปกตินะเนี่ยมันไม่โดนบัว แต่เนี่ยไอ้ที่ต่อๆอย่างนี้นะเพื่อนๆนะเนี่ยที่แต่ๆอย่างนี้นะโดนหมดทุกต้นเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยนะโดนหมดทุกต้นเลย เนี่ยไอ้ที่ต่ำๆเนี่ย นี่แหละผมถึงบอกเพื่อนๆไว้ไงครับว่า ข้าวถ้าเกิดเราใส่ปุ๋ยแล้วปรากฏว่า มันไม่พุ่งเหมือนกันมันมีอาการสูงมั่งต่ำมั่งสูงมั่งต่ำมั่งมันเป็นหลุมๆย้อมๆเหมือนลักษณะข้าวโดนหนอนกออะไรเงี้ย นี่แหละครับเพื่อนๆนี่แหละครับ เราเกมละ แล้วผมก็พูดไว้เสมอเลยนะวันนี้ในภาคปฏิบัติผมบอกไว้เสมอว่าเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้มึงอย่ารีบทุรนทุรายนะมึงอย่ารีบใจร้อนนะเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า ข้าวมันมีระยะเวลาเดี๋ยว ถ้าเรารักษามันถูกจุดนะเพื่อนๆนะข้าวมันจะแตกแขนงขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตเจ้าของนาเนาะ เพื่อใช้เป็นวิทยาทาน แจกจ่ายส่งต่อไปยังอีกหลายๆชีวิตนะครับ เกี่ยวกับปัญหานี้เนาะนี่เพื่อนๆมันเป็นอย่างนี้ นี่มันจะมีแขนงอย่างนี้ใช่ไหมล่ะเนี่ยแขนงข้างหนึ่งแขนงสองแขนงใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเรารักษาต้นอ่ะปัญหาไอ้บัวที่มันฝังอยู่ข้างในอ่ะ มันจบแล้วนะเพื่อนๆนะไอ้แขนงนี้มันก็จะเจริญเติบโตได้สมบูรณ์ แล้วโดยส่วนใหญ่อ่ะที่ผมผ่านมาแต่ละฤดูที่มันโดนบัวลงอย่างเงี้ยเพื่อนๆไอ้ที่ผมได้ไม่ใช่ได้ต้นนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยไม่ใช่ได้ต้นนี้นะ ไอ้ที่ผมได้ผลผลิต90 95ถัง100ถังผมได้จากต้นนี้ครับเพื่อนๆเนี่ย ได้จากแขนงตรงนี้ครับ ส่วนใหญ่นะที่ผมทำแต่ละรอบที่ผ่านมาครับ แล้วเนี่ยเพื่อนๆอาการที่มันโดนบัวเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับมันจะจุ๊ๆแบบนี้เห็นไหมเนี่ยลอกดูได้เลยครับเพื่อนๆแล้วเอากล้อง telescope หรือแว่นขยายก็ได้เพื่อนๆลองส่องหาครับ คุณต้องเจอแน่นอนนะไม่ไขก็ตัว เนี่ยในต้นข้าวเนี่ยในหลอดไส้ต้นข้าวครับ ก็วันนี้ก็ อีกหนึ่งสาระดีๆที่เอามาฝากทุกคนกันครับว่าภาคปฏิบัติของปัญหาบัวที่โจมตีต้นข้าวในนาหน้าตาเป็นไงแล้วต้องจัดการยังไงแนวทางจัดการผมบอกไว้แล้วในคลิปวิดีโอที่ ทำไว้ หลายคลิปเหมือนกันผ่านทางช่องทาง แอปแดงนะเพื่อนๆนะก็ลองตามไปดูกันแล้วกันวันนี้แค่เอาภาคปฏิบัติมาให้ทุกคนเห็นว่าทรงข้าวที่มันจะโดนบัวเล่นงานมันจะเป็นหน้าตาแบบไหนนี่คือระยะเริ่มต้นนะครับเพื่อนๆแต่ต่อไปแล้ว ต้นข้าวจะชุดยอดขึ้น พอจะชุดยอดขึ้นปุ๊บมันก็จะเป็นหลอดหอมขึ้นนะครับให้เราเห็นนั่นเอง อันนี้คือระยะเริ่มต้นของบัวครับ ตามนั้นโอเค